อ๋อสวัสดีนะครับผมทุกคน คือมีคนทำพาแนลไม่เป็นเยอะมากนะวันนี้
Oh man,
ก็
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ก็ต้องมาสอนนะครับผม
<sighs> I'm starving.
อ่า ผมก็ต้องมาสอน โอเค ตอนแรกนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงอะไรผมจะสอนโหลดเลยนะ อ่า ลืมบอกไปเนี่ย เอฟ พี เอส กันทุกคน คือไปซื้อคอมใหม่มาแล้วนะ แท้ทุกอย่างเลยตัวเนี้ย แต่ว่าการ์ดจอเดิมนะ ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ ก็คือตอนแรกครับผมให้ไปโหลดตัวนี้มานะ แป๊บนึงทุกคน คือคอมร้อนนะฮะ มันร้อนมากๆเลย อ่ะ ตอนนี้ ไหนว่าโหลดทิ้งไว้ไหนอ่ะ อ่า นี่ทุกคนนะ ดี เอ็กซ์ เนี่ย ดี เอ็กซ์ นะฮะ โอเค เอามาจากไหนก็คือ อ่า ในตัวบูผมมีนะฮะ ไม่ใช่ดิ ดิส โอ้โห พูดผิด ผมขออนุญาตปิดไปเลยแล้วกันนะ โอเค เข้าดิสแล้วก็ผมจะมีลิงก์นะฮะในคำอธิบายคลิปนะครับผม ลิงก์ดิสนะ อ่า ไม่ใช่ เนี่ยนะครับผม เนี่ย อ่า อันนี้พาแนลนะครับผม สิบห้าวันยังไม่หมดเลยเนี่ย ยังเล่นได้นะครับผม แล้วก็อีกตัวเนี่ย สามสิบวันเลย ไหนวะ เออ สร้างมันนะ แล้วก็บูนะครับผม แต่ว่าผมจะไม่เอาบูนะ ผมจะเอา เอ็ม เอส ไอ ตัวล่าสุดเลย อ่า เดี๋ยวเอาบูก็ได้นะครับผม มันอาจจะไม่ดีนะฮะ ผมแนะนำเวอร์ชันนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับผม โหลดนะ อ่า ทั้งบูแล้วก็ทั้ง เอ็ม เอส ไอ เหมือนกันหมดนะครับผม อ่ะ ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะ อ่า ยังไม่เสร็จนะฮะ ลืมเนี่ย วิธีแก้พาแนลตัวเนี้ย วิธีแก้พาแนลไม่ได้นะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมติดตั้งไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงไหนเอ่ย เนี่ย โหลดมา โอเคเนี่ยนะครับผม อ่ะกดติดตั้งไป แล้วแต่น่าจะเก็บไว้ยังไงก็ได้อันเนี้ย อ่า ก็รอมันติดตั้งเสร็จนะครับผมหน้านี้ไม่สำคัญนะ ตัวแรกกับผมก็คือ อาร์ ดี เอ็กซ์ นะฮะคือตัวไหน ตัวที่ผมบอกไปครับผม เนี่ยก็คือตัวเนี้ยอันนี้คือผมติดตั้งเสร็จแล้วนะตัวเนี้ย ผมจะไม่ติดตั้งซ้ำนะฮะ เพราะว่าถ้าซ้ำเดี๋ยวมันทำให้คอมกระตุกหรือว่าอะไรได้ จาก Microsoft นะฮะไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวไวรัสนะทุกคน แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ ตัวนี้นะ นี่ครับผม เนี่ยกดโหลดไปเลย เสร็จแล้วใช่ปะ อย่าเพิ่งติดตั้งมานะทุกคน อ่าติดตั้งเสร็จเลยก็ได้ผมจะอธิบายไปด้วย เนี่ยก็คือตัวเนี้ยครับผมสองตัวนะ ที่ผมให้ไป ก็กดติดตั้งเลย ลากลงมานะวิธีติดตั้ง ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วครับผม ตัวนี้ก็ตัวนี้เสร็จเนี่ยตัวสำคัญครับผมตัวเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ อ่าคลิกตรงนี้นะครับผม หรือว่าไปเอาที่อ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวดีมาให้นะแบบตัวลื่นเลย อันนี้ก็ลื่นลื่นนะ แล้วแต่คอมด้วยนะครับ ตัวนี้มันอยากกินทรัพยากรนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำ แต่ว่าผมทำคลิปอ่ะผมรีบ ก็รอไปครับผมรอมันเสร็จนะ เดี๋ยวผมไปโหลด panel ไว้นะครับผมโอเค มาที่ช่อง panel panel ยังใช้ได้เปล่า อ่าหลังจากเราลงสองตัวนั้นเสร็จนะครับผมผมค่อยมาโหลด panel นะ ลงสองตัวนั้นเสร็จนะฟังผมดีๆ ปึ๊บ นี่นะฮะ โอเค วิธีแตกไฟล์ทุกคนไปเอาตัวนี้มานะผม R A R นะ เนี่ย ตัวแตกไฟล์ คลิกโหลดไปเลย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน Discord แล้วกันเนาะ อ่าเนี่ยผมผมติดตั้งไว้แล้วนะ ผมมีแล้ว จะไม่ติดตั้งซ้ำ ทุกคนน่าจะเป็นนะ หลังจากติดตั้งแล้วใช่ปะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปนี้เนาะ ตัวที่เราเอามา นี่ครับผม อ่าผมติดตั้งซ้ำมาดูนะ เนี่ยก็ install ไปนะฮะ แล้วก็มา อ่าตัวนี้มันเสร็จแล้วนะครับผม คลิกตรงนี้ฮะ ยังครับผมยังยังไม่เสร็จรอนะ คลิกขวา นะครับผม ตัวที่หนึ่งสองสามเนี่ย ตัวที่สามครับผม นะเทคออกมาเลยนะครับผม คือแตกไฟล์ปุ๊บนะฮะ ก็ใส่รหัสรหัสคืออะไรหนึ่งครับเนี่ย แค่นี้ผมแตกไฟล์เสร็จแล้ว อ่าตอนทุกคนเปิดมามันก็ ต้องมาปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะ อ่าผมปิดไปแล้วนี่หว่า อ่า วิธีปิดก็คือเข้ามาตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้นะปิดให้หมดนะครับ ปิดหมด คลิกเข้าไปเลยหรือว่ารันนะฮะกดรันแอดมินก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ รอนะผมเนี่ย เนี่ยขึ้นละ แค่นี้ครับ panel นะ สำหรับ panel นะครับผมโอเค แต่ว่าทีนี้ผม ทุกคนเล่นแล้วทุกคนต้องเปิดกลับด้วยนะครับผมเพื่อจะให้มันอัปเดต driver ด้วย อ่าโหลดเสร็จแล้วนะตรงนี้ครับผม ตรงนี้ปิดไปทุกคนเห็นปะเมื่อโหลดเสร็จก็ จะได้ตรงนี้ ข้างนี้ครับผมรูปสมุดเลยนะ อ่าตัวนี้เป็นหกสิบสี่อยู่ กดปิดไป อ่าคลิกตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนวอลเปเปอร์แป๊บนึง อ่ะตัวนี้ละ อ่า คลิกตัวสามสิบสองมา ก็อันนี้ก็แล้วแต่คอมทุกคนไหวนะครับผม ส่วนผมเนี่ยก็จะเลือกเป็น สี่ สี่เหมือนเดิมเอาเลือกเป็นหกแล้วกันเนาะ อันนี้แล้วแต่นะครับผมคอมทุกคนไหวเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ อ่า อันนี้ High Performance ไป ก็รอนะครับผม รอไปอีกระยะหนึ่งเลย รอให้มันเสร็จนะทุกคน เสร็จแล้วก็มีตั้งค่านะฮะ ตั้งค่าอย่างอื่นผมจะไม่สอนนะ ผมจะสอนตัวสำคัญเลย อ่า พาเนลบางตัวมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน มันมีตัวไหนนะ นี่ก็พาเนลเนี่ยตัวสามสิบวัน เดี๋ยวผมโหลดตัวสามสิบวันมาให้ดูนะ เอ่อ สามสิบวันอยู่ไหนวะ อ่ะ เนี่ย เมื่อทุกคนโหลดพาแนลเสร็จผมจะสอนพาแนลนะครับผมตัวเนี้ย ทุกคนก็มาปิดตรงนี้เหมือนเดิม ปิดให้หมดเลยนะครับผม หลังจากปิดเสร็จแล้วก็มาแตกไฟล์ อ่า ตัวนี้สามสิบวันนะ ให้ทุกคนคลิกเปิดขึ้นมา เนี่ย มา ก็ใส่รหัสแต่ว่ารหัสผมไม่รู้อะ ผมลืมละ แล้วก็ลบตัวหกสิบสี่ทิ้งไปนะครับผม ตัวหกสิบสี่เนี่ย เนี่ย เอาแค่สามสิบสองนะ กดสตาร์ทขึ้นมาเลย โอเค ผมอยากให้ทุกคนกดปักหมุดไว้นะ ตัวเนี้ย โอเค มันขึ้นมาแบบนี้แล้ว ทุกคนตั้งค่าถ้าอยากมันลื่นนะครับผม ตัวนี้ ผมแนะนำไปที่ เก้าสิบ นะทุกคน อ่า ผมแนะนำไปที่ เก้าสิบ นะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็แล้วแต่ตั้งไงก็ได้ ตัวสำคัญก็อยู่ตรงกราฟิกตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้เปิดนะฮะ ถ้าไม่เปิดไม่ได้นะ ตรงนี้ต้องเปิดนะครับผม ตรงนี้นะ Performance ไปเลย ก็กด Restart อ่า เมื่อ Restart เสร็จ คนก็มาดู เนี่ยครับผม อันนี้ให้เป็น อาร์ โอ จี สอง นะ ผมลืมบอกไปเลย เนี่ย เป็นตัวนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้มันจะ แล้วก็ทุกคนลงตัวเกมแล้วก็สามารถเล่นได้เลย